ดูเหมือนว่าสูตร จะทำร้าย monster เอ้าไม่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับ Analog Horror นะครับ มีน้องแนะนำมานะครับ พี่ทำก็ซิล่าไปแล้ว คราวนี้ Ultraman Analog Horror อีอย่างนี้ มันมีด้วยเหรอ <laughs> หลังจากก็ซิล่ามามี Ultraman อีก ซึ่งผมก็ อาจจะพอเดาๆออกนะครับ เพราะว่า มันไม่เชิง spoil นะ แต่มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ Godzilla Analog Horror คือเขาหลอมรวมไปกับชุด ผมอาจจะเดาได้ว่า ไอ้นี่ก็น่าจะคล้ายๆกัน เพราะ Analog Horror มันจะคล้ายๆกันนะครับ เขาอาจจะรวม กับชุดสูท Ultraman เสร็จปั๊บก็อาจจะ ปล่อยแสงแม่งเลย <laughs> ผมแค่เดาโอเค จะเป็นยังไงไป ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยว ฟูรุยะ ใส่ชุดสูท Ultraman นะครับแล้วก็ไปถ่าย ฉากต่อสู้กับ monster ที่ชื่อว่า Red King ระหว่างการถ่ายนั้น short circuit วงจร ภายในชุดสูทเหรอ มันเกิดขัดข้องอะ ทำให้เขาโดนไฟช็อตเหรอ ชุด Ultraman มีไฟฟ้าด้วยเหรออ๋อไฟอีหนองอีหนออีหนอกับ ไฟบนตาแต่ มันน่าจะแค่แรงถ่านเองนะมันไม่น่าจะแรงขนาดนั้น แล้วก็ส่งผลให้เขาหมดสติไป เฮ้ยมันแค่แรงถ่านนะมันไม่ มันแค่3 โวลต์อ่ะไม่ถึงด้วยซ้ำมั้ง ไม่น่าจะใช่แล้วอันนี้หรือเขา เวลาเขาใส่ชุดเขาต้องเสียบปลั๊ก อันนั้นน่ะช็อตได้จริงทีมพยายามจะถอดสูทออกจากเขานะครับ แล้วก็พบว่า เดี๋ยวก็ถอดไม่ได้แล้วก็เลยรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลก็เลยว่าจะทำการผ่าตัดเลย ผ่าตัดเอาออก แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เดี๋ยวมัน เอาละมัน คล้ายๆกันละ อาจจะเป็นเหมือนที่ผมเดานะครับอ๋อนี่ฉากนี้ โอเค ฉีดสายดับเพลิงนะครับ ฉีดถังดับเพลิงพูดผิด อ่าฮะ ฟูรุยะก็โดนย้ายไปที่ห้องตั้งหากนะครับ แล้วก็โดนจับตามองด้วยกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ มันก็เอาละ หลอมรวมกับชุดเสร็จปั๊บ เป็น Ultraman อันนี้ Ultraman อะไร ใครรู้คอมเมนต์นี้ครับ ผมรู้ว่า Ultraman มีหลายรุ่น หลายเบอร์ หลายคน ซึ่งนั่นแหละมันทำให้ผมสับสนเนี่ยผมรู้จัก Ultraman ตัวเดียวเอง <laughs> ไปนอนโรงพยาบาลแบบนี้เลย เช้าวันต่อมาทางทีมโรงพยาบาลก็ไปเช็คนะครับ แล้วก็เจอกับฉากที่สุดช็อก เอา เกิดอะไรขึ้น รวมกับสูตรเรียบร้อยเหมือนก็อดซิลล่าชัวร์ หืม เอียงสิ เดี๋ยวผมดูไม่ออก เหมือนเขาถอดออกจากชุดได้เหรอ ชุด Ultraman นะครับว่างเปล่าอยู่บนเตียงและก็ ฟุรุยะหายไปแล้วอะ ไม่ได้หลอมรวมนะครับ สูตรอาจจะแดกเขาไปแล้วก็ได้ โอเคเสน่ห์ของมันก็คือมันไม่ได้น่ากลัวมากนะครับเหมือนก็อดซิลล่า มันน่าค้นหามากกว่ามันไม่มีสัญญาณบ่งบอก ถึง ความรุนแรงเลยกล้องกับเซ็นเซอร์ก็ อัดอยู่ตลอดนะครับแต่ก็ไม่เจอสิ่งผิดปกติ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขาหายไปไหน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพูดต่อ มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอาจจะไม่ได้ตุ้งแช่นะครับแต่มันน่าค้นหาแล้วมันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตำรวจ มันตั้งแต่ปี 1966 นะครับตำรวจเขาก็น่าจะใส่ชุดประมาณนี้ โอ้โหแล้วตัวหนังสืออย่างเล็ก ตำรวจได้เข้ามาสืบสวนนะครับในคดีนี้ อ่านไม่ออกมันตัวเล็กเกินและดูเหมือนว่ามันจะเป็น ปริศนาที่แก้ไม่ได้โอเค ผมรวบยอดให้แล้วกัน มันจะแก้ได้ยังไงอะ มีทั้งกล้องมีทั้งเซ็นเซอร์แล้วอยู่ดีๆคนในชุดหาย เป็นใครก็แก้ไม่ได้ปะวะ ฟุรุยะนะครับได้หายไป Production Team นะครับ ของ Ultraman ซีรีส์เนี่ยก็เลย จะถ่ายต่อ นี่เองจะถ่ายต่ออีกเหรอ แล้วก็ไปเก็บเอาสูทมา แล้วก็จะไปจ้างนักแสดงคนใหม่มาถ่ายต่อ กูว่ามึงเปลี่ยนสูทใหม่เถอะแล้วจะเอาสูทอาถรรพ์สูทต้องห้ามเนี่ยมาใช้เหรอ ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับ อาจจะเหมือนก็อดซิลล่าก็ได้ โอเค ก็อดซิลล่าโดนหลอมรวมไปกับสูทอันนี้น่าจะโดนสูทแดก หลังจากที่เอาสูทมาแล้วนะครับสูทเริ่มขยับของมันเอง เหมือนว่ามีอะไรอยู่ข้างใน แต่มันไม่มีอะไรอยู่ข้างใน โอเคผมเข้าใจความหมายของคำว่าโดนสูทแดกแล้วนะครับ พอโดนสูทแดกเสร็จปั๊บเขาอาจจะเป็นตัวสูทเองก็ได้ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างในแล้วเองขยับเองเนี่ยนะ โอ้ my โอเคอันนี้น่าสนใจ อันนี้ไม่มีคนอยู่ข้างในนะ โอเคแม่งขยับเองด้วย ทุกคนนะครับที่ถ่ายทำอยู่นั้นรู้สึกทึ่ง เมื่อไอสูทเนี่ยคอสตูมเนี่ย เหมือนกับว่าจะทำตามสคริปต์ไปอยู่ตาม จุดต่างๆเหมือนในสคริปต์เอา มึงแสดงแทนแล้วล่ะ โอเค อย่าบอกว่าพยายามจะเจรจานะ เดี๋ยว เนี่ยตัวหนังสือมันเป็นแบบเนี้ย นะโอเคผมเดาถูกอันนี้ ผู้กำกับนะครับพยายามจะเจรจาพยายามจะพูดคุยกับสูทแต่สูทก็ refuse ไม่เอานะครับ แล้วก็ไม่มี interaction ไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับ แม่งแปลลำบากจังว่าสับ โอเค แล้วก็ทำการแสดงต่อไป โอ้ my เสียงแบบนี้ ผมไม่อยากคิดเลยนะว่าไอ้ถ้าไอ้โลกนี้มันลามได้เหมือนก็อดซิลล่าเนี่ย ไอ้ก็อดซิลล่ามันลามได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันลามไปมอนตัวอื่นด้วยอันนี้ถ้ามันลามไปมอนตัวอื่นมันจะเป็นยังไง มาอัดคลิปได้แล้ว ผู้กำกับนะครับก็บอก แล้วก็ให้ อัดซีนต่อสู้กันต่อ ดูเหมือนว่าสูตร จะทำร้าย monster โอ้ไม่ กูยังแปลไม่ทันเลย เหมือนสูตรจะทำร้าย monster นะครับ พวกเขาไม่รู้ว่าสูตรเนี่ยโดนควบคุมจากอะไรบางอย่างจากภายนอกหรือเปล่านะครับ และพวกเขาก็ไม่รู้ว่าสูตรเนี่ยเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู เขาไม่รู้ว่าไอ้สูตรเนี่ยมันจะมีแผนหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่จะทำมีจุดมุ่งหมายอะไรที่จะทำ แล้วก็จบงี้เลย ตะกี้ตัวหนังสือมันเล็กนะครับขออภัยที่แปลผิด หรือผมอาจจะแปลผิดตั้งแต่แรก ใครรู้คอมเมนต์ <laughs> โอเคแล้วมันก็จบแบบนี้จริงๆด้วย โอ้ไม่ โอเค อาจจะ spoil นิดหน่อยแต่ผมพูดไปตอนต้นคลิปแล้วก็ซิล่าสูตรนะครับ กับอีตัวผีเสื้อ มีชะตากรรมคล้ายๆกันก็คือ มันหลอมรวมเข้ากับสูตร แต่ อี ultraman นี่รู้สึกว่า มันจะโดนสูตรแดก นี่มันคือเสน่ห์ของ Analog Horror นะครับใครคิดยังไงอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ โอเคก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเจ๊